นักสวัสดิการที่เคบีนะคะก็ในแพนี้นะว่าจะมา สอนทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่า ตัวของ หน้าจอของพี่เนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป นะคะก็คือตรงนี้ค่ะ เกิดจากอะไรรู้ไหมคะ คือบางรุ่นพี่ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมนะคะ แต่ว่าพี่ของเป็นของ LG นะคะ มันก็สามารถที่จะทำได้แบบนี้นะ คือตั้งค่าธีมได้นี่เองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ โอเค ทำยังไงนะหรอ โอเค สมมติว่าพี่จะเปลี่ยน แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนข้างในนะ มันก็ข้างในก็ปกติใช่ไหม แต่ข้างนอกเนี่ย มันจะสมมติลายใช่ไหมเนี่ย นี่เห็นไหมจะเป็นมีสติกเกอร์ติดอยู่แล้วก็เขียนว่า Yk แบบนั้นเลยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาทำกันเลยดีกว่านะคะ ก็ส่วนวิธีการทำก็ ไม่แน่ใจว่าของ True ของ Samsung ยี่ห้ออื่นจะใช้ได้ไหมนะ แต่ว่า ก็ถ้าเกิดใช้ได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ลองไปทำกันดู โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ ให้หาภาพ สมมติจะหาแอปนี้ค่ะ Play Store นี่นะ ก็หาสัญลักษณ์ Play Store มาพิมพ์ว่า ภาพ Google Play Store .png อะไรประมาณนี้นะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยว ลองดู พิมพ์ว่า ภาพ
สวัสดีค่ะพบกับ
Google
รายการ
Google
กันอีกแล้วนะคะ
Play
ในวันนี้พี่น้ำผิงจะมาแนะนำมารีวิวบ้านบาร์บี้นะคะ
Play STO Store
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
Store นะคะ ก็กด .png เข้าไป
ไปดูห้องแรกกันนะคะ
กดขึ้นรูปไปเลย
ห้องแรกก็จะเป็น
นี่จะมีรูป ก็จะมีรูป Google Play Store ขึ้นมาแบบนี้นะ หลายๆแบบเลยนะ
ห้อง
แล้วก็แบบที่ต้องการก็คือแบบนี้นะ ที่เป็นถุงกระดาษ
ต้องเป็นห้องนอนแบบสไตล์นะคะ ด้านในก็จะ
นี่มันก็จะมีหลายแบบมีเลือกนะคะ โอเค
เขาเรียกว่านี้
มีหลายอย่างเลยเห็นไหม
ก็ กางเกงก็จะอยู่ นี่นะคะ
โอเคค่ะ ก็
เดียว
ต่อไปก็ เมื่อเรา เวลาพี่จะบันทึกภาพพวกนี้ใช่ไหมคะพี่จะบันทึก ก็กดแช่กดบันทึกเข้าไปเนี่ยแล้วก็กด ทีนี้ก็ไปดูในแกลเลอรี่ได้เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากเป็นแบบภาพไม่ได้เป็น .png ก็ให้ใช้แอปนี้ค่ะ
คือห้องครัว
อันนี้นะคะ แล้วก็อีกแอปหนึ่งที่พี่จะใช้วันนี้ ก็คือ
นะคะสำหรับวันนี้
Light Camera กับแอปนี้นะคะ เฮ้ยเมื่อกี้มันค้างใช่ปะ โอเคสองแอปนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะมาทำสัญลักษณ์ของ Google Play Store กันก่อนนะคะ ก็คือของพี่เป็น .png อยู่แล้วนะ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่ แต่ว่าไปแต่งภาพก่อนก็แล้วกันนะ รอแป๊บนึงนะทำไมมันค้างวะ ค้างอะ โอเค รอแป๊บ โอเคมาแล้วนะคะ ก็จะได้ โอเคขั้นตอนแรกก็ ให้ดึงไฟล์ภาพมาเลยเนี่ยก็ คือพี่จะใช้ เป็น ค้าง เอาวันนี้มาก่อนก็แล้วกัน พี่อยากให้ข้างหลังเป็นสีขาวก็อันนี้นะคะ หา โอเค คือแบบนี้นะ หาได้จาก คือทำ ไหนๆก็ได้นะคะ เพราะถ้าเกิดอยากได้ภาพ background เป็นสีขาวแบบนี้ก็ แนะนำให้ไป หาใน Google ไม่นั้นก็ ทำออกเองก็ได้นะ ทำใน PS Touch เนี่ยนะ Photoshop Touch เนี่ย แกกดเลือกเข้าไปเลยนะ โอเค ทีนี้ก็ อันนี้ฮะ เลือกที่ตัดมานะ หาภาพมา กดเพิ่มมานะคะ ก็มันอยู่ในไหนแล้ววะ อยู่ในนี้นะ นี่ อันนี้นะคะ คือไม่รู้พี่ได้มาจากไหนอยู่ มันก็เข้ามาในเครื่อง กด ตกต่อไปไปนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ลากมันอยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ ทีนี้อันนี้เหมือนกับว่า Light Camera ได้อัปเดตใหม่แล้วนะคะ ดูสิ มีอะไรเยอะแยะมาเต็มไปหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะ ปิด อันนี้ก็มาดู แล้วก็ เลือกตัว T เพื่อที่จะใส่ อันนี้ประวัติคือการพิมพ์นะคะ ตัว T ก็คือพิมพ์ใหม่ อย่างนี้แต่ว่าพี่จะใช้เป็นประวัติก็แล้วกันพี่เกียจพิมพ์นะ ก็ตัว Y จะเขียนว่า YK นะ ก็พี่อยากใส่เป็นสี ค้างว่ะ โอเค จะใส่เป็นสีชมพูก็แล้วกัน ขอบดำ กดติ๊กถูกเข้าไปนะ ก็ กดเลื่อนแบบนี้
ไม่ไป คนนั้น
แล้วก็หาตัว K เดี๋ยวค่อยวางทีเดียวก็ได้ ตัว K ตัว K
ไม่อะไรหรอก
ตัว K สีฟ้า สีฟ้า เสร็จแล้วก็ซูมเข้าไปแล้วก็ เลือกมาเลยนะคะ เลือกรูปแบบสีนะคะ แล้วก็เติมตาให้มันหน่อยนะ แบ๊วๆ จมูกด้วยไหม
การ์ตูน การ์ตูน ป้า
โอเค ประมาณนี้นะ ก็น่ารักขึ้นมาสเต็ปหนึ่งเลยนะคะ โอเค แบบนี้เสร็จแล้วก็ เมื่อได้แบบนี้นะ ก็สามารถแต่งสีแต่งโทนได้ อะไรก็ไป แต่ว่าพี่จะขอแค่นี้ก็กด ตรงที่เขียวๆนะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จเข้าไปค่ะ โอเค แล้วก็กลับบ้านไปเลย กด Eraser ตรงเนี้ย สามารถหาได้ใน Google Play Store นะ พิมพ์ว่า
ห้าต้องอย่างนี้วะ
dot หรือจุดนั่นเองนะ .png นี่ค่ะอันแรกเลยนะคะ แล้วก็ ให้เข้าไปที่อันนั้น เอเซอร์แล้วก็กด อันล่างสุดเมื่อกี้ แล้วก็กดเลือกภาพมาเลยจ้า อันนี้ไม่ต้องไปขยายอะไรนะ ดูก่อนนะ แล้วก็ทำเลือกรูปดาวแล้วก็ โอเค แบบนี้นะคะก็ แค่นี้พอเรากด ยังไม่พอ กด Don't เข้าไป ติ๊กถูกกันนะ กด Done เข้าไป นี่ได้แล้วเรียบร้อยนะ คือนี้เลือกระดับขอบมันให้มันกินไปเท่าไหร่แต่พี่ขอเป็น1เหมือนเดิมกดเซฟไป แค่นี้เอง แล้วก็นี่ค่ะเห็นไหมคะมันจะมีโอ้ก็ตัวกดค้างแล้วก็กดปล่อยนะจนมันขึ้นตัวลูกศรสีม่วง แบบนี้กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วมันจะมีเลือกให้เลือกไอคอนมันนะเปลี่ยนไอคอนมันนั่นเองก็กดเพิ่ม คือจะเลือกขนาดไซส์มันก็ได้นะจะเลือกเป็น1นะ เสร็จแล้วก็เลือกภาพเมื่อกี้มาเลยเอ้ย ใช่ กดที่ EC5 นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ แค่นี้เองง่ายๆ แบบนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะ อะไรต่อดี